สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับแจ้งไว้เลยนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับเน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับแอดไลน์มานะครับเป็น line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ส่งรูปเหรียญมาได้เลยนะครับผมจะทยอยตอบกับทุกๆท่านช่วงดึกของทุกวันนะครับ นี่นะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับสามแบบนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ ที่ พูดยังไงดีได้รับความนิยมนะครับก็ ติดอันดับเลยนะครับเหรียญเหรียญเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็จำนวนการผลิตก็ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่นะครับวันนี้จะเป็นคอนเซปต์เหรียญครุฑนะครับนี่นะครับเหรียญครุฑที่มีราคาแล้วก็ยอดนิยมนะครับ นี่นะครับเริ่มกันที่เหรียญหนึ่งบาทเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับอันนี้ เน้นนะครับหรือว่า เน้นสามตัวนี้นะครับเพราะว่าต้องการเยอะเป็นพิเศษนะครับรับซื้อไม่อั้นนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานอ่ะจะราคาดีหน่อยนะครับอันนี้ขอพูดถึงเรทราคานะครับสำหรับเหรียญครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดสภาพผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ นะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งาน รับซื้อ เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับเน้นรับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับเคยมีส่งเข้ามานะครับเหรียญสองเหรียญนะครับอาจจะไม่คุ้มค่าส่งนะครับก็ เก็บไว้ก่อนนะครับผมก็จะแจ้งว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับรอเก็บ รายการอื่นๆด้วยนะครับจะได้ส่งมาพร้อมกันนะครับนี่นะครับเน้นรับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับขั้นต่ำยี่สิบเหรียญแล้วกันนะครับถ้ามียี่สิบเหรียญก็ส่งมาขายได้นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> สภาพกลางๆนะครับ นี่นะครับรับซื้อหนึ่งบาทครุฑเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับนี่นะครับ ไม่ไม่เน้นโค้ดนะครับโค้ดก็คืออ่าตัวเลขปีการผลิตในในนกวายุภักษ์ตรงนี้นะครับก็จะมีโค้ดอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เน้นโค้ดตัวนี้นะครับเน้นที่ตัวเหรียญนะครับราคารับซื้อตัวนี้นะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับไม่บิ่นไม่ดำนะครับก็ซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะครับแต่ถ้าท่านมีสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ส่งรูปมาดูได้นะครับราคาก็จะสูงกว่าสามสิบบาทนะครับ นี่นะครับก็เป็นครุฑตรงนะครับ ตอนนี้ที่มาทำคลิปนี้นะครับเน้นรับซื้อสามตัวก่อนนะครับนี่นะครับ ครุฑตรงนะครับ สภาพผ่านการใช้งานไม่บิ่นไม่ดำเยอะนะครับ ก็เหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ นี่นะครับครุฑตรงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชนิดนะครับ ผลิตออกมาเยอะเหมือนกันนะครับจำนวนการผลิต ห้าล้านเหรียญนะครับ เหรียญ สิบ บาทครุฑนะครับ ก็เป็น ครบวาระครบหนึ่งร้อยปี ธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวง รัชกาลที่ห้าคู่กับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ตัวนี้สังเกตง่ายนะครับ เหรียญนี้ ตัวนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็เริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ราคาณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตขึ้นอยู่กับ ความต้องการของนักสะสมในอนาคต แล้วก็ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ เหรียญ สิบ บาทครุฑนะครับ ผ่านใช้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านใช้ก็ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับท่านที่มีเยอะๆนะครับ ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญ ถุงใส่เหรียญ สิบ บาทครุฑนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับ ซูมออกนะครับ นี่นะครับ หน้าถุงจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ชนิดราคา สิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ครบหนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรก <coughs> ชนิดราคา สิบ บาท บรรจุหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ จำนวน หนึ่งพัน บาท ถ้ามีถุงแบบนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับ หนึ่งถุงก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถุงนี้ผมได้มา Fc จากภาคเหนือนะครับ ส่งมาให้นะครับ ได้มา ห้าสิบ เหรียญนะครับ แถมถุงมาด้วยนะครับ ผมก็เก็บถุงไว้นะครับ ส่วนตัวเหรียญก็ผมก็เอาไปแบ่งปันให้กับ Fc ทางช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับของผมนะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมก็เอาไปแบ่งปันนะครับสำหรับท่าน หรือสมาชิกที่ดูอยู่นะครับ ต้องการจะเก็บเหรียญไปสะสมซื้อเหรียญนะครับ ก็สามารถไปติดตามอีกช่องหนึ่งของผมได้นะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนั้นผมจะมีรีวิวเหรียญแล้วก็ จำหน่ายด้วยนะครับ จะแยกออกจากช่องนี้นะครับ แต่ก็คือ ผมนี่แหละดำเนินการสองช่องนะครับ เพื่อจะได้รวดเร็วแล้วก็เป็นยังไงอ่ะ เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับช่องรับซื้อแล้วก็ช่องที่จะขายนะครับ ช่องนี้เน้นรับซื้อนะครับ ส่วนช่องผู้ชายขายเหรียญก็คือเน้นขายอย่างเดียวไม่รับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สามเหรียญนะครับมา รับซื้อแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เหรียญชุดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ทำนะครับ คือเหรียญที่ ได้รับความนิยมนะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับ ในช่วงเวลา ห้าหก ปีหรือ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับเหรียญครุฑตัวนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑอ่ะจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ ราคาก็ยังโอเคอยู่นะครับราคาดีสุดนะครับในบรรดาเหรียญบาทรุ่นเก่า อ่าคือเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดหนึ่งบาทเรือหงส์แล้วก็หนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับสี่รุ่นอ่ะเหรียญหนึ่งบาทครุฑจะราคาดีที่สุดนะครับเพราะว่า ได้รับความนิยมนะครับเนี่ยเป็นครุฑจะได้รับความนิยมสูงสุดเหมือนเหรียญสิบบาทตัวเนี้ยจำนวนการผลิตก็เยอะนะครับห้าล้านเหรียญเยอะกว่า วาระอื่นๆที่ผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะครับแต่ว่าได้รับความนิยมนะครับราคาซื้อขายจึงสูงนะครับตัวนี้ หาไม่ยากนะครับบางทีก็ไม่ใช่บางทีหรอกยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับถ้าเจอตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับอย่าเอาไปใช้นะครับมีราคาสามารถขายได้นะครับเหรียญละผ่านใช้ผ่านการใช้งานผมซื้อเหรียญละร้อยนะครับเพื่อนๆเก็บเก็บไว้สิบเหรียญเจอสิบเหรียญก็เก็บไว้นะครับส่งมาขายก็ได้ หนึ่งพัน แล้วนะครับจากหนึ่งร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สิบ บาทครุฑนะครับแล้วก็ ส่วนห้าบาท ห้าบาทครุฑตรงนะครับก็ รับซื้อก็ราคาค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับราคาจะดีกว่าเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงเยอะนะครับครุฑเฉียงเนี่ยจะซื้ออยู่ไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ ครุฑเฉียงครุฑครุฑเฉียงหรือครุฑข้างนะครับทั้งปีสองสิบและสองสิบสองนะครับตัวนี้ผมก็ซื้อแต่ว่าซื้อไม่เกินเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ รับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับบางท่านส่งมามี สองเหรียญสามเหรียญไม่ถึงสิบเหรียญเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับผมก็จะแจ้งทุกท่านไปนะครับว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับรอรอมีรายการอื่นๆค่อยส่งมาพร้อมพร้อมๆกันนะครับจะได้คุ้มค่านะครับนี่นะครับก็คลิปนี้เน้นสามเหรียญนะครับอ่าอันนี้มีปนมาไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เริ่มที่ราคาขั้นต่ำก่อนนะครับรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะครับ ห้าบาทครุฑตรงนะครับ ส่วน หนึ่งบาทครุฑ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานส่วนถ้าท่านมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ลองส่งมาดูนะครับผมก็ ให้ราคาสูงกว่า ราคาตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเหรียญแปลกนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ผิวมันหลุดมาทีหลังหรือว่าหลุดมาก่อนนะครับผม คัดเจอผมก็เก็บไว้นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้สิบห้าเอ้ยไม่ใช่ราคาขึ้นแล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งบาทครุฑตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับหนึ่งเหรียญ ผ่านการใช้งานเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าท่านมีเป็นถุงแบบนี้นะครับ รับไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถุงต้อง ไม่โดนแกะไม่โดนอะไรนะครับ หรือว่าถ้าถุงแกะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เช็คสภาพเหรียญดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าสภาพเหรียญสวยไม่มีคราบ ก็ยังได้อยู่นะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีคราบเนื่องจากการเก็บที่ไม่ดีเหรียญโดนความชื้นนะครับ ตัวนั้นก็ต้องมาดูสภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสามเหรียญนะครับสามรุ่นของชุดนี้นะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ รับไม่อั้นนะครับ ชุดนี้มีเยอะเท่าไหร่ก็รับนะครับ เหรียญบาทครุฑมีเป็นร้อยเป็นพันเหรียญก็รับซื้อนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีเป็นร้อยเป็นพันเหรียญก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ยอดนิยมนะครับ แล้วก็ มีลูกค้ามี เอฟ ซี สั่งกันมาเยอะนะครับ ผมก็อยากรับซื้อมานะครับ เพื่อที่จะได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ต้องการขายก็ส่งมาขาย ส่วน เอฟ ซี ที่ต้องการซื้อก็รอนิดนึงนะครับ ผมมีเหรียญแล้วก็ผมก็จะขายแบ่งปันให้กับท่านนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่ได้รับความนิยม ก็ถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ยังมีเจออยู่นะครับ เพราะว่ามีส่งมาขายผมเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับสำหรับช่อง SaranromCoinChannel นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องนี้นะครับ ติดต่อได้ไม่ยากนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมเพิ่มช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือจะเพิ่ม ไลน์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อที่จะได้ ตอบรับหรือว่ายังไงรองรับกับจำนวน เอฟ ซี ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ท่านแจ้งมาว่าไลน์เข้าไม่ได้ ผมก็พยายามแก้ไขอยู่นะครับ ในสิ่งที่ยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็อย่ารีบร้อนนะครับ <laughs> ก็รอผมนิดนึงนะครับ ผมพยายามปรับปรุงช่องของผมให้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ จะพูดว่าสั้นๆก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยาวแล้วนะครับ สิบกว่านาทีแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เจอก็ส่งมาขายได้นะครับ ถ้ายังไม่ขายก็เก็บสะสมไว้นะครับ ของพวกนี้คลิปที่ผมทำจะเน้นเหรียญที่มีมูลค่าแล้วก็ซื้อขายได้เลยวันนี้นะครับ ถ้าซื้อขายได้วันนี้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าอนาคตมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็ลองคิดกันดูนะครับสำหรับเหรียญที่ผมมานำเสนอในแต่ละคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ